โอเค สืบเนื่องจากคลิปรถเล่นหนึ่งสองที่เพิ่งได้ลงไปนะครับ จุดที่สองที่ผมพาไปดูเนี่ย ก็เป็นตรงที่นั่งไม้สองโต๊ะสองโต๊ะนะครับ ผมก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นถ้าลงไปมันเป็นร้านข้าวต้มนะครับ ไม่ใช่ข้าวต้มอย่างเดียว มีกับข้าวอื่นด้วย ผัดกะเพรานะครับ อะไรต่างๆมีหมดนะครับ เขาเปิดถึงประมาณสี่ทุ่มกว่า แล้วเขาก็ปิดตอนห้าทุ่มกว่านะครับ ถ้าใครที่อยากมาลองชิมลองมาแวะที่ชุมแสงเนี่ยก็สามารถลงไปทานได้นะครับ แต่ร้านเขาจะเปิดตอนเย็นนะ ประมาณหกโมงเย็นนะนะครับนะหรือไม่ก็ทางนั้นเนี่ยก็มาตั้งแต่ทุ่มนึงไม่ก็สองทุ่มนะครับ บางวันเขาเปิดบางวันเขาไม่เปิดนะครับ ก็เป็นการโปรโมทด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ให้กับสถานีรถไฟชุมแสงนะครับอ่ะผมขอพูดชัดๆเคลียร์ชัดๆนะครับ หลายคนสงสัยเหลือเกินว่าทำไมคนกลุ่มหนึ่งนะครับ เรียกว่ากลุ่มหนึ่งนะ ซึ่งมีผมด้วยอยู่ในนั้น ก็คือกลุ่มที่เขารักรถไฟไทยเนี่ย แล้วเขาถ่ายไปลง YouTube ถามว่าเขาถ่ายไปลง YouTube ทำไม ก็อ่ะหนึ่งไปสร้างรายได้ เพราะว่าตอนเนี้ยบางช่องเนี่ยผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนแล้ว อย่างผมเนี่ยยังอยู่แค่ร้อยกว่าเอง เพราะว่าเพิ่งเป็นมือใหม่นะครับ อย่างเขาอะทำมานานกว่าผมอีก ผมก็เพิ่งมาทำนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ถ่ายไปเนี่ยไม่ได้พิจารณาที่จะทำให้รถไฟไทยเนี่ยไปทางที่แย่ลง หรือว่าเสื่อมเสียชื่อเสียไปเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผิด เราถ่ายเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ คงเข้าใจเขาว่าบันเทิงนะนะครับ เราถ่ายเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับนะถ่ายเพื่อเป็นการโปรโมทด้วยนะครับ ให้คนที่เขาแบบรักรถไฟไทยเนี่ย หรือคนที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย หันมาใส่ใจรถไฟไทยมากขึ้นเท่านั้นเอง นี่คือจุดประสงค์หลักว่าทำไมเราต้องถ่ายรถไฟลง YouTube นะครับ บางช่องเนี่ยก็เพิ่งทำได้ไม่กี่วันเอง มันมีอยู่ช่องหนึ่งอ่ะชื่อช่องว่านครสวรรค์สเตชันตอนนี้เนี่ยผู้ติดตามอยู่แค่เก้าเอง ลงไปห้าคลิป ไอ้สองคลิปเนี่ยเป็น story สั้น อีกสามคลิปเป็นแนวนอนนะครับ เมื่อวานก็เจอเขาด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้ทักทายอะไรกันนะครับ ก็เขามาคอมเมนต์นะครับว่าเมื่อวานเจอผมด้วย ก็ยินดีด้วยที่ได้รู้จักกันนะครับ เพราะว่าช่องเนี้ยเขาอยู่นครสวรรค์ผมมาอยู่ชุมแสงนะครับ นั่งไปแค่สี่สถานีเนี่ยขอปรากฏทับกีบบึงบอระเพ็ดปากน้ำโพปั๊บไปสมมติไปลงนครสวรรค์ก็นั่นแหละนะครับอ่ะมาต่อที่เรื่องที่สามส่วนเรื่องการเดินทางในวันที่สิบสองเมษายนเนี่ย ผมเนี่ย เหมือนมีใบ้มาแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปเอาแบตเตอรี่รถเนี่ยกับย่าเนี่ย ผมก็บอกย่าว่า ย่า ถ้าเกิดว่าวันนั้นน่ะ นั่งรถเลี้ยวหนึ่งสองไปอ่ะ คนมันอาจโล่ง เข้าใจไหมนะครับ บางทีวันที่สองเมษายนเนี่ย หนึ่งสองเนี่ยอาจจะไม่มีคนก็ได้ คือมีแหละแต่มีน้อย นะครับ อาจจะดูโล่งเลยก็ได้เนาะ นะครับนะก็ต้องรอดูกันในวันนั้น ย่าผมไม่ได้ตอบอะไรนะ แต่ผมว่าย่าเนี่ยมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว โอเค จะเป็นขบวนอะไรนั้นรอติดตามได้เลย บ๊ายบาย